แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง โดยเฉพาะท่านในห้างมานิตศรีเลี้ยง
4S Thailand
คอมโบ นะฮะ วันนี้เราจะให้พบกับผู้นำทีมงานกันก่อน
เหรออ๋อเพราะมีงานอยู่
เพราะรีบไปงาน
ครับ
กี่เพลงเราไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ให้หัวหน้าเขาตัดสินใจเอาเอง
ให้ท่านได้พบกับนักร้องที่น่ารักน่ากอด
ออส 4S
ครับผม
แล้วก็ให้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว ให้เตรียมตัวไว้ก่อน
อ๋อนักร้องที่มาลงคิวไว้ใช่ไหม
ครับ จงรักเบญจรงค์นะครับสุพรรณสันติชัย
ครับ ครับ
อัศวินศรีทองอรวรรณธัญญาธร
ครับ
สวนสนมนสว่าง
ใช่
แหม่มพินภาทองใจนะครับอ๊อกคำพีเนี่ยครับเตรียมไว้แค่นี้ให้รู้ตัวไว้ก่อนนะครับจากคุณออส
ครับ ครับ
4S หัวหน้าวงของเราร้องจบรีบต่อคิวถ้ามี ซาวก็เปิดตรงนั้นถ้าร้องสดบนเวทีนะครับสำหรับช่วงนี้พบกับ
ครับ ออส 4S
หัวใจให้ เธอ รับรองไม่ เลอไปให้ใคร ต่อ เชื่อใจแล้วจงรออย่ายอมท้อคอยรอหนึ่งปี รักกันให้นานเรื่องรักแล้วผ่านเลิกที่น้องพี่ เชื่อใจแล้วคนดีรักกันนานปีเรามีสุขใจ เชื่อพี่นะน้องนะสัญญานะจ๊ะ อย่ามีรักใหม่ รักเดียวตลอดไป รักกันในหมดใจ รักไปเนิ่นนาน สัญญาได้ไหม อย่ามีรักใหม่นะเมื่อพี่ไกลบ้าน เชื่อใจแล้วควรครา สิ้นปีตามงานแต่งงานกันแน่นอน เชื่อพี่นะน้องนะ สัญญานะจ๊ะ อย่ามีรักใหม่ รักเดียวตลอดไป รักกันให้หมดใจ รักไปเนิ่นนาน สัญญาได้ไหม อย่ามีรักใหม่นะ เมื่อพี่ไกลบ้าน เชื่อใจแล้วครา สิ้นปีตาหวาน แต่งงานกันแน่นอน ขอกราบ